สวัสดีค่ะ หนูชื่อแสนดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับผักบุ้ง
แสนดีรู้จักผักบุ้งไหมคะ
รู้จัก
อะไรนะคะ
เอาไปทำส้มตำ
อ๋อไปทานกับส้มตำเหรอคะ ว้าว แล้วผักบุ้งเนี่ยรสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อย
อร่อยเหรอคะ แล้วแสนดีรู้ไหมว่าผักบุ้งเนี้ยนอกจากเอาไปทานกับส้มตำแล้วเอาไปทำเป็นอาหารทำเป็นเมนูอะไรได้อีกลูก
ภาษากินได้
กระต่ายกินได้ อ๋อ ไปเป็นอาหารของพี่กระต่ายเหรอคะ นอกจากอาหารของกระต่ายแล้วเอาไปทำอะไรได้อีกลูก เอาไปใส่ในอะไรได้บ้าง ใส่ในก๋วยเตี๋ยวได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่านอกจากใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วเอาผักบุ้งไปทำอะไรคะ
ผักคะน้า
อะไรคะ ดังๆค่ะลูก
ผักคะน้าค่ะ
เอาไปผัดเหรอคะ เก่งมากเลย แล้วเด็กอ่าแล้วแสนดีรู้ไหมว่าพี่กระต่ายเนี่ยทำไมถึงชอบทานผักบุ้ง ผักบุ้งช่วยทำให้เราเป็นยังไงคะ อ๋อกินแล้วแข็งแรง ว้าว แสดงว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายใช่ไหมคะ เพราะพี่ผักบุ้งนี่มีวิตามิน เอาไปทำอะไรได้อีกนอกจากแข็งแรงแล้ว ทานผักบุ้งเยอะๆ สายตาเราจะเป็นยังไง แข็งแรง ตาสายตาจะมองได้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ